ครับขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Earth Toys นะครับ วันนี้นะฮะเราจะมารีวิวนี่ หน้าไม้นะครับ นี่ไว้สำหรับยิงอะไรก็ได้นะครับ ราคาแค่หนึ่งร้อยเก้าบาทนี่สั่งมาจาก Shopee นะฮะ แล้วก็ให้มาเป็นแบบนี้ก่อน ก็จะมีตัวคล้ายๆธนูนะครับ แล้วก็มีตัวปืนหน้าไม้ แล้วก็มีลูก ให้สามดอกนะครับ อันนี้ง่ายๆเลย ไม่เจ็บนะครับ แต่ก็ยิงอย่าไปยิงใกล้ๆกันแล้วกัน ก็อาจจะถ้าเข้าตานี่แย่เลยนะครับ นี่เดี๋ยวลองประกอบกันก่อน ก็เอาตรงนี้มา อันนี้มันจะมีเป็นน็อตนะครับ มาใส่ หมดเลย วิธีเล่นคือเอาหน้าไม้มาวางใส่ตรงนี้แล้วกดเลยฟืด ฟืด แล้วก็ยกตรงนี้เข้ามานะ ดันปุ๊บให้มันล็อกไว้ เราใช้ โอ้โหใช้แรงเหมือนกันนะเนี่ย นี่นะครับ พอล็อกเสร็จปุ๊บก็กดยิง โอ้ แค่ฟังเสียงอย่างเดียวแรงมากเดี๋ยวเดี๋ยวจะยิงให้ดูนะครับ อ๋อผมรู้วิธีใส่ลูกดอกง่ายๆแล้วให้ดึงตรงนี้มาก่อนให้มันล็อกอย่างนี้ปุ๊บมาพอง้างไกเสร็จแล้วค่อยเอานี้มาวางนี่ แล้วก็ดันเข้าไปด้วยอืมนะครับ แล้วกดยิง โอ้โหโคตรแรงเลย คือถ้าไม่ใช่หัว ไม่ใช่หัวพลาสติกเนี่ย มีเจ็บครับมีเจ็บแน่ๆเดี๋ยวไปลองเล่นยิงอย่างอื่นก่อน เดี๋ยวลองขวดพลาสติกดูก่อนนะครับ โอ้โห แรงมาก ลองนี่ดู ก็อดซิลล่านะครับ หนึ่งสองสาม โอ้โห คือแต่ก็อดซิลล่ามันฐานมันหนานะแต่ถือว่ากระเด็นเหมือนกันนะครับแรงมากๆนะฮะ หนึ่งร้อยเก้าบาทคุ้มนะเนี่ย แต่ว่าเด็กๆถ้าจะเล่นก็อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะครับ ยอดมากอย่างคุ้ม ก็จบไปแล้วนะครับใครชอบก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับขอบคุณครับ